สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอที่ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมนะครับเป็นการ์ดจอที่มันไหม้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่ามันไหม้แบบไหนนะครับอันนี้ก็คือหลุดมาแบบนี้เลยครับที่ลูกค้าส่งมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ เป็นการ์ดจอของตัว RTX 3070 8 GB นะครับ <laughs> อันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นอะไรที่แตกต่างแล้วเนาะดูซิว่าถ้ามันไหม้ขนาดนี้เรามาลื้อดูภายในกันนะครับว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับซึ่งดูแบบเนี้ย โอกาสรอดค่อนข้างจะยากครับอันนี้ก็ยังมีรอยประกันอยู่นะครับคงไม่มีคอมเมนต์ที่บอกว่าทำไมไม่ส่งศูนย์ประกันนะครับส่งไม่ได้อยู่แล้วครับส่งไปเขาก็ไม่รับนะครับผมโอเคเห็นลูกค้าหลายๆท่านนะครับจะมีเมนต์มาเนาะว่าทำไมไม่ส่งศูนย์ยังมีประกันอยู่นะครับสภาพการ์ดจอไหม้โดนน้ำเขาไม่รับเคลมนะครับ ไม่ว่ากรณีใดๆนะครับก็คือถ้ามีรอยไหม้เขาก็ไม่รับเคลมแล้วครับคือแกะมามีความชื้นเขาก็ไม่รับเคลมนะครับมันอยู่นอกเงื่อนไขประกันเขานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะมา รื้อการ์ดจอตัวนี้ดูกันนะครับก็คือเป็นการ์ดจอของตัว RTX 3070 นะครับก็คือดูจากสภาพเนี่ยผมว่ารอดค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนะครับว่า ภายในของเขาเนี่ยมันจะเป็นร้ายแรงขนาดไหนนะครับเรารื้อดูกัน เราก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่า <laughs> นี่มันไหม้ยันนี่เลยครับเนี่ยยันรูนะครับรูน็อตเลยเนี่ยไหม้ยันรูเลย โอเค สปริงยังไหม้เลยนะครับเนี่ยสปริงไหม้สปริงนี่ไหม้ขาดไปเลยนะครับ
แรง
แบบนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน น็อตก็จะมีด้านนี้ด้วย อันนี้เจ้าของการ์ดทำใจได้เลยนะครับว่าไม่น่ารอดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันไหม้แบบไหนแล้วดูแล้วเนี่ยมันน่าจะซ่อมได้หรือว่าซ่อมไม่ได้นะครับแล้วหรือว่าซ่อมไม่ได้เนี่ยอะไรที่มันพอจะใช้เป็น อะไรในอนาคตได้บ้างนะครับเราต้องมาดูกัน อะไรนี่ของลูกค้านะครับไม่ใช่ของทางร้านนะครับเพราะว่าการ์ดจอตัวนี้เรายังไงก็ต้องคืนนะครับดูซิว่าเราจะได้ประเมินอาการเสียได้นะครับผม ประเมินว่า มันน่าจะรอดกี่เปอร์เซ็นต์ดูจากภายนอกเนี่ยไม่น่ารอดเนาะโอ้โห <laughs> อย่างนี้นะครับบอกได้คำเดียวนะครับว่าไม่แทบจะไม่ต้องซ่อมเลยครับนี่ก็คือกลับบ้านเก่าได้เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ย โอ้หนักมากนะครับเนี่ยค่อนข้างหนักมาก หนักขนาดนี้เดี๋ยวเราต้องมาวัดกันนะครับว่าตัวชิปของเขาเนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับคือลูกค้าสามารถ ขายเป็นอะไรได้นะครับถ้าเกิดว่า ชุดพวกนี้มันไม่ได้กระทบกับวงจรนะครับแต่มันไหม้แค่เป็นของชุดเนี่ย 12 โวลต์แบบนี้ก็คือไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ ส่วนมากถ้าเกิดไหม้ชุดเนี้ย ส่วนมากชิปของเขาจะใช้ได้นะครับ ชิปเขาก็คือเป็น TA 104-302-A1 นะครับ โอเค ไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ดูสภาพ โอ้โห เยอะมากนะครับ เยอะจนน่าตะลึงนะครับ โอกาสรอดนี้แทบเป็นศูนย์เลยเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปไว้แป๊บนึงแล้วกันนะครับ โอกาสรอดยากมากนะครับเนี่ย เราขอถ่ายรูปเก็บดีเทลไว้หน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันจะได้เก็บไว้เป็น Data เราด้วยนะครับ ขอถ่ายแป๊บหนึ่งก่อนโม้ต่อ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อดูข้างล่างกันเลยครับ โอ้โห นี่ถือว่าไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไหม้เยอะมาก สภาพบอกเลยนะครับ กลับบ้านเก่าได้เลยครับ แบบนี้ <laughs> ไม่ต้องซ่อมนะครับ ไม่รู้จะซ่อมอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอวัดก่อนนะครับ ว่าตัวชิปของเขาเนี่ยมันโดนด้วยหรือเปล่านะครับ พวกชิปจอชิปแรมเนี่ย มันไหม้แบบ ไม่มีคำบรรยายนะครับ แบบนี้ โอเค ตัวนี้เราออกไปก่อนนะครับ มันไหม้เขาเรียกว่าไหม้จนขั้วตัวเนี้ยมันละลายหลุดออกมานะครับ ไหม้แรงไม่แรงก็คิดดูเอาแล้วกันนะครับ ถ้าไหม้แรงขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราขอรื้อดูภายในดูนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ติดตามเราเนี่ยเคยเห็นอาการแบบนี้หรือเปล่าเนาะไหม้แบบเยอะขนาดนี้นะครับ ไหม้หนักขนาดนี้ก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ปกติก็จะไหม้เป็นชุดๆนะครับ แต่จะไม่ไหม้เป็นวงกว้างขนาดนี้นะครับ โอเค ดูปะทอน ดูนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะก็ดูเอานะครับ อันนี้ลูกค้าเขาน่าจะตัดใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือดูจากทรงแล้วไม่น่ารอดนะครับ โอเค ถ้าไม่รอดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองวัดวงจรดูก่อน วัดวงจรคงไม่ต้องวัดนะครับแต่ผมจะเช็คว่าตัวชิปของเขาเนี่ยยังพอมีสิทธิ์รอดไหมนะครับ ต้องดูว่ามันไหม้ชุดไหนเนาะ โอ้โห เสด็จเลยนะครับถ้าตรงนี้ไปเนี่ยไม่น่ารอดนะครับ โอ้โห <laughs> นี่ครับไปสวรรค์หมดทุกวงจรเลยเนาะ อันนี้ก็คือต่ำอยู่นะครับ ก็มีโอกาสนิดนึง อันนี้ก็ไป นี่ก็ไป ก็คือ พูดถึงไม่รู้ว่าแรมจะได้หรือเปล่า ชิปจะได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ แต่ผมว่า อาจจะรอดยากนิดนึงครับ ชิปนี้แทบจะเป็นอะไรไม่ได้เลยครับ แทบจะหมดประโยชน์ แต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนึงเนาะ แต่ก็อาจจะได้นะครับ เพราะว่าจากชุดที่มันไหม้เนี่ยเขาเรียกว่ามันไหม้จากชุดนี้ ผมว่าน่ามันเหมือนมาไหม้มาจากแรมด้วยนะ เนี่ย นะครับ โอ้เป็นการ์ดจอที่ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ที่มันไหม้ได้เยอะขนาดนี้เห็นไหมครับ อันนี้ต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ โอ้โห ดูดิ โอ้ เห็นกันไหมครับเพื่อนๆ เคาะเลยนะ <laughs> โอเค อันนี้เป็น การ์ดจอใครไหม้ได้ขนาดนี้บ้างเอ่ย โอเค การ์ดจอตัวนี้ก็ RTX นะครับ 30 อะไรนะครับ ลืม RTX 3070 8 GB นะครับ คือตีไปเลยนะครับ ไม่รอดนะครับ ไม่รอด อันนี้ความจริงเราดูจากเนื้องานจากข้างนอกมันก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วครับ อันนี้เราก็เห็นว่ามาถ่ายคลิปกันขำๆแล้วกันนะครับ คลิปดูแล้วน่าจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เนาะ แต่ก็ไว้ดูสำหรับคนที่มีการ์ดจอนะครับ ว่าพวกที่ควันลุกไฟเขาเรียกว่าควันติดควันลุกไฟไหม้หรือว่าเป็นพวกการ์ดจอขุดนะครับ อันนี้มีโอกาสที่ไฟจะไหม้บ้านได้เลยนะครับ ที่พวกขุดนานๆนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นการ์ดจอขุดก็ดูแลระบบไฟดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นจะมีสภาพแบบนี้มีไหม้สายไฟไหม้บ้านได้เลยนะครับเนี่ย ค่อนข้างอันตรายเนี่ย โอเค ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะเพียงพอเท่านี้กับการรีวิวการ์ดจอไหม้นะครับ คงมาได้แค่นี้เนาะ อันนี้เรารู้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะแกะนะครับ โอกาสรอดมันเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ จะสวัสดีครับ ไม่ต้องวางแรงก็คงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าพื้นนี่เป็นยางนะ <laughs> อย่างการจอกระพังแล้วนะครับ แรงกว่านี้ก็คงไม่เป็นไรแล้วล่ะ โอเค ไปเจอคลิปต่อไปจริงๆละ